ดีกว่า อืมอืม
ฮัลโหล
ใครโทรมาเนี่ย
ฮัลโหลค่ะแม่
ฮัลโหลจ้ะลูก
วันนี้คือครูครูติดประชุมมาค่ะ แล้วบริษัทพ่อก็คือบอสพ่อ เออมีธุระด่วนก็เลยไม่ได้มาประชุมมาค่ะแม่ วันนี้ก็เลยได้กลับไวค่ะ
อ๋อโอเคจ้ะ
น่าจะกลับบ่ายสามนะคะ
โอเคจ้ะ
โอเคค่ะแม่ บ๊ายบาย
โอเคดีกว่า เอาลูกไม่เบื่อแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้นะเล่น iPad เราก่อนนะ
เย้เย้เย้
เอามาแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ พอดีลูกแวะซื้อของอยู่
ลูกอยู่ไหนอ่ะ อ๋อจะกลับมาเหรอ กลับมาแล้วเหรอลูก
มาแล้วค่ะแม่ พอดีหนูแวะซื้อของอยู่ค่ะ
อืม
หนูไป วางของเก็บข้าวก่อนกินข้าวก่อนนะคะ พอดีวันนี้ครูแจกของครูแจกขนมที่โรงเรียนนะคะ
ตอนเช้าเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เลยไม่ได้กิน กินดีกว่า แม่ค่ะเก็บจานหน่อยค่ะ โอ้โหเรียกเหมือนอยู่ในร้านเลย <laughs> เก็บของดีกว่าเอา แม่ค่ะวันนี้มีการบ้านอยู่นะคะ
โอเค
จ้ะ
การบ้านวิชาอะไรเหรอการบ้านวิชาอะไรเหรอลูก
อ๋อ การบ้านวิชา ภาษาอังกฤษค่ะแม่
อ๋อ
พอดี teacher ติดธุระด้วยค่ะ แต่หนูทำการบ้านก่อนนะคะ
โอเคจ้ะ
อ้าวแม่มาเก็บของหน่อย
เองสิลูก
อ๋อได้
แต่แม่ไปล้างจานนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูเข้าตู้อบเลยนะ
อือฮึ โอเค
กรอกน้ำให้พ่อดีกว่า ทำการบ้านดีกว่า
ต้องใช้คอมไหมลูก
ไม่ต้องค่ะแม่
อ๋อ
บ้านดีกว่า ปากกาตก
ไปนั่งกับพี่ดีกว่า เดี๋ยวแม่ไปส่งนะ พี่ฝากน้องไว้นะเดี๋ยว
ค่ะแม่
น้องชวนนั่งด้วย โอ๊ยยังไม่กินข้าวเย็นเลยเนี่ยให้งั้น
แม่นี่มันดึกแล้วนะคะ
แม่ยังไม่กินข้าวเย็นกับน้องเลย เดี๋ยวงั้นทำซีเรียลน้องกินก็ มีจานดีกว่า หิวข้าวหิวข้าวเอาหิวข้าวแล้วเหรอ นี่กินเลยนะ แม่เอานมให้กินนะ
ละครสั้นเรื่องนี้ก็จบไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย